วุฒิสภาร่วมกันกับมูลนิธินักศึกษาสถาบันพระปกเกล้าเพื่อสังคม ลงพื้นที่ภาคใต้จัดสัมมนาเชิงปฏิบัติการในโครงการ Seed Project ทู สร้างผู้นำยุคใหม่กล้าที่จะเปลี่ยนแปลงท้องถิ่นอย่างสร้างสรรค์ ภายใต้สโลแกนที่ว่าแตกหน่อพันธุ์ดีไม่มีที่สิ้นสุดค่ะ ที่โรงแรมบุรีศรีภูคอนเวนชั่นเซ็นเตอร์อำเภอหาดใหญ่จังหวัด songkhla ค่ะ วุฒิสภาได้มีการร่วมกันกับมูลนิธินักศึกษาสถาบันพระปกเกล้าเพื่อสังคม ได้มีการจัดสัมมนาเชิงปฏิบัติการในโครงการ Seed Project ทู ในการสร้างผู้นำยุคใหม่ กล้าที่จะเปลี่ยนแปลงท้องถิ่นอย่างสร้างสรรค์ใน สี่ ภูมิภาค ซึ่งประกอบไปด้วยภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง และภาคใต้โดยในครั้งนี้ค่ะได้มีการจัดขึ้นในพื้นที่ของภาคใต้ มีเยาวชนจาก สิบสี่ จังหวัดภาคใต้เข้าร่วมประมาณ แปดสิบ คนด้วยกัน เพื่อที่จะให้เยาวชนผู้นำนักเรียนนักศึกษา รวมไปถึงนักศึกษาที่กำลังเรียนจากสถาบันการศึกษาต่างๆ ได้มาร่วมกันกำหนดนโยบาย และขับเคลื่อนงานด้านพัฒนาที่มีความหลากหลาย มีความมากในเรื่องของมิติรวมถึงการยกระดับการพัฒนาเยาวชนให้มีความตระหนัก สำนึกรักในบ้านเกิดประเทศชาติ และสถาบันพระมหากษัตริย์ รูปแบบการสัมมนานี้นะคะ เป็นรูปแบบของการปฏิบัติการค่ะ มีการบรรยายให้ความรู้ด้วย ซึ่งการบรรยายให้ความรู้นี้นะคะ ก็จะมาจากผู้เชี่ยวชาญเพื่อที่จะเสริมสร้างทักษะองค์ความรู้เพิ่มประสบการณ์ ทั้งด้านบุคลิกภาพ จิตวิทยา จิตสาธารณะ แล้วก็การใช้เครื่องมือด้านดิจิทัลด้วยรวมทั้งยังเป็นเวทีเปิดนะคะ ที่จะให้แลกเปลี่ยนความคิดเห็นในมุมมองวิชาการ เกี่ยวกับประเด็นปัญหาทางสังคมต่างๆ ที่พบได้ในปัจจุบันนี้ค่ะ
โดยนางสาวดาวน้อยสุทธินิภาพันธ์ค่ะสมาชิกวุฒิสภาและเลขาธิการมูลนิธินักศึกษาสถาบันพระปกเกล้าเพื่อสังคม กล่าวค่ะว่าโครงการ Seed Project จัดมาเป็นปีที่สองแล้ว เพื่อสร้างเครือข่ายเด็กและเยาวชนให้มีความเข้าใจต่อสถาบัน ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์อย่างถูกต้อง เป็นเยาวชนต้นแบบที่ดีนำพาเยาวชนในพื้นที่ต่างๆ ของประเทศไปสู่การพัฒนาตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง โดยโครงการ Seed Project จะเข้าไปมีส่วนช่วย ช่วยเหลือสนับสนุนในการสร้างพื้นที่ทำกิจกรรมแลกเปลี่ยนความคิดเห็น ตลอดจนการจัดหาเครือข่ายทางธุรกิจ เพื่อต่อยอดโครงการธุรกิจที่น่าสนใจ รู้เท่าทันสื่อและใช้สื่อดิจิทัลอย่างสร้างสรรค์ เพื่อส่งเสริมให้เยาวชนคนรุ่นใหม่ ให้มีจิตใจสำนึกรักบ้านเกิด และมีส่วนร่วมในการพัฒนาชุมชนจังหวัดบ้านเกิดของตนเองค่ะ
และแนวทางนั้นเนี่ยนะคะก็จะยังคงนะคะเป้าหมายแล้วก็ความชัดเจนของการเป็นเครือข่ายเยาวชนผู้นำนะคะที่ต้องการที่จะให้ผู้นำในระดับอุดมศึกษานั้นเนี่ยนะคะได้เป็นเครือข่ายของเยาวชนนะคะพลังบวกที่จะทำสิ่งดีๆร่วมกันนะคะได้มีความมั่นใจในการที่จะแสดงออกถึงสิ่งที่เป็นประโยชน์ทั้งกับตนเองกับชุมชนกับประเทศชาตินะคะ เราก็มั่นใจนะคะว่าเครือข่ายเยาวชนเรานั้นเนี่ยนะคะเป็นเครือข่ายเยาวชนน้ำดี เป็นเครือข่ายเยาวชนที่จะดูแลสถาบันชาตินะคะเรื่องของศาสนานะคะไม่ว่าจะเป็นศาสนาใดก็แล้วแต่นะคะทุกคนมีหลักยึดในจิตใจและที่สำคัญนะคะก็คือสถาบันพระมหากษัตริย์นะคะซึ่ง น้องๆนะคะทั้งหมดที่เราพูดคุยนั้นเนี่ยเราจะให้ยึดนะคะสามสถาบันนี้เป็นหลักในการที่เขาจะต้องเป็นผู้ที่ดูแลรักษา
โดยตรงเลยแล้วก็ได้รับแบบ มากที่สุด
ด้านนายประดิษฐ์อำเระเยาวชนในโครงการ Seed Project วันจากจังหวัดปัตตานีเปิดเผยนะคะว่าตนเองได้รับการฝึกฝนในการเป็นโฆษกซึ่งเป็นสิ่งที่ตนเองชอบแล้วก็สนใจจึงได้มีโอกาสใช้ทักษะด้านการประชาสัมพันธ์ถ่ายทอดบอกเล่าเรื่องราวข่าวสารรวมไปถึงวัฒนธรรมของชุมชนให้เป็นที่รู้จักอย่างกว้างขวางและได้มีโอกาสแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับเยาวชนเพื่อเป็นการแก้ไขปัญหาความไม่สงบในพื้นที่และยังมีการนำเอาแนวทางในการแก้ไขปัญหาส่งต่อไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องด้วยค่ะ
ในส่วนของซีดนะฮะหลักๆเลยที่ผมได้ก็คือโอกาสโอกาสมากมายเลยครับผมเป็นเด็กสามจังหวัดคนหนึ่งที่ไม่ได้มี ผมไม่ได้ไม่ได้รู้จักผู้หลักผู้ใหญ่อะไรมากแล้วก็ครอบครัวก็ไม่ได้มีฐานะแต่พอเข้ามาในซีดเนี่ยผมกลับกลายเป็นคนหนึ่งที่มีโอกาสที่จะได้ไปกรุงเทพบ่อย หรือว่าไปเข้าร่วมกับผู้หลักผู้ใหญ่ที่รัฐสภาบ่อยอันนี้ก็เป็นโอกาสที่มันหาไม่ได้หาหาไม่ง่ายเลยครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยคือสามารถที่จะปรับเปลี่ยนแนวคิดของผมได้ก็คือแนวคิดที่จะปิดกั้นคนอื่นไม่มี แนวคิดที่เราได้มาคือการเปิดโอกาสให้คนอื่นมากกว่าที่เราจะไปปิดกั้นคนอื่นแล้วก็มานั่งแลกเปลี่ยนมากกว่าอะไรประมาณนี้อยากอยากอยากให้อยากจะเชิญชวนน้องๆหรือว่าคนที่สนใจทุกคนเลยฮะมาร่วมโครงการนี้กันเยอะๆหรือว่าใครที่ยังไม่ได้เข้าร่วมก็สามารถที่จะมาเป็นเครือข่ายกับพวกเราได้เหมือนกันมาช่วยมาช่วยมาร่วมมือกันมาสร้างสิ่งใหม่ๆหรือว่าสิ่งดีๆให้เกิดขึ้นที่บ้านเราฮะไม่จำเป็นว่าไม่ไม่จำเป็นว่าจะ